เราก็จะไม่ทำกิจกรรมอะไรที่จะต้องออกแรงเยอะๆ อย่างเช่นออกกำลังกายตอนเย็นสำหรับในกรณีนี้เนี่ยนะคะไม่แนะนำ เพราะอะไร เพราะการออกกำลังกายเนี่ยค่ะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยตื่นตัว แล้วก็ทำให้การนอนหลับเนี่ย อาจจะได้ไม่ดี เพราะว่าร่างกายเขาตื่นตัว ดังนั้นกิจกรรมในช่วงเย็นสำหรับผู้ที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ ก็คือต้องใช้ชีวิตแบบ slow down นะคะ ทำกิจกรรมอะไรที่ผ่อนคลาย สบายๆ ฟังเพลงนะคะ ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ชอบ ทำงานอดิเรกที่ชอบ เพื่ออะไร เพื่อที่จะค่อยๆลด อารมณ์ ความคิดให้มันผ่อนคลาย ในขณะเดียวกันก่อนนอนก็อาจจะดื่ม เครื่องดื่ม อุ่นๆสักแก้วหนึ่ง อาจจะกิน ยาหอมก่อนนอนก็ได้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ค่อยมาปรับเรื่องของอาหารการกินว่ากินให้ตรงเวลา เคี้ยวอาหารให้ละเอียด กินอาหารที่มีสารอาหารที่ดี เพราะสิ่งที่เราเจอนะคะก็คืออ่อนเพลียด้วย เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าร่างกายได้รับสารอาหารน้อยเกินไป ทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ เมื่อได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็จึงทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะไม่สามารถจะฟื้นฟูให้ดีเท่าที่ควร ดิฉันแนะนำนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้อาหารในการที่จะดูแลสุขภาพได้ หนึ่งในนั้นดิฉันแนะนำโบทานิก้าค่ะ โบทานิก้าจะเป็นเครื่องดื่ม สำหรับผู้ที่ มีร่างกายทรุดโทรม ระบบย่อยไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็โบทานิก้าจะเป็นสารอาหารระดับเซลล์นะคะ สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย ดังนั้นค่ะ มันจึงมีคุณสมบัติในการเข้าไปดูแล ผู้ที่มีปัญหาป่วยเรื้อรัง ป่วยติดเตียง เด็ก ผู้สูงอายุได้หมดเลยนะคะ เรียกว่าทุกช่วงวัย วิธีการไม่ยากค่ะ เพียงแค่ใช้น้ำอุ่นมาแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็โรยผงโบทานิก้าลงไปบนผิวน้ำไปประมาณช้อนครึ่ง ทิ้งเอาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อที่จะให้ตัวโบทานิก้าเขาดูดซึมน้ำแล้วก็พองตัวขึ้น เสร็จแล้วเราถึงจะคน คนแล้วก็ดื่มเลย เราจะดื่มโบทานิก้าค่ะอย่างเงี้ยประมาณวันละอย่างน้อย สาม เวลาก่อนอาหารก็จะดี หรือช่วงที่ท้องว่างก็ได้นะคะ เรียกว่าสามารถจะดื่มได้บ่อยเท่าที่ต้องการ สำหรับบางท่านที่ มี ญาติพี่น้องที่อยู่ในระหว่างของการติดเตียง และจำเป็นต้องให้อาหารเหลวทางสายยางเนี่ยโบทานิก้าก็สามารถที่จะใช้เป็นอาหารเหลวทางสายยางได้เลย นั่นหมายความว่าเขาบริสุทธิ์แล้วก็ปลอดภัย สามารถที่จะซึมซับเข้ากระแสเลือด แล้วก็สามารถเข้าไปฟื้นฟูได้เลย สำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนระยะต้น เรียนว่ายาแทบไม่ต้องทานเลย เพราะมันยังเพิ่งมีอาการ แต่ถ้าท่านไม่ได้ดูแลและปล่อยให้อาการเบื้องต้น คือไข้ต้นมือตรงนี้นะคะ มันพัฒนาไปจนถึงระดับหนึ่งเนี่ย ถึงเวลานั้นไม่กินยาก็ไม่หายแล้ว ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ป้องกันปัญหาที่ เป็นปัญหาพื้นฐานแบบนี้ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เป็นแต่เพียงว่าถ้าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราไม่ได้ดูแลมันก็จะเรื้อรัง หรือบางคนบอกว่ารักษาแต่ไม่หาย อันนั้นก็อีกเคสหนึ่ง สำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อน ระบบขับถ่าย หรือริดสีดวงทวารนะคะ ถ้าสนใจที่จะใช้ธรรมชาติบำบัด อาหารบำบัดโรค โภชนะเภสัช โภชนะบำบัดนะคะ ในการดูแลสุขภาพ โทรศัพท์มาค่ะ ดิฉันมีคำแนะนำดีๆ แล้วก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อก่อน คุณอาจจะขาดโอกาสในการที่จะดูแลอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้อง เพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะไปได้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่เหมาะกับอาการของคุณที่เป็นอยู่ แล้วก็จะเป็นการเสียค่าใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์ด้วย โทรศัพท์มาแล้วพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่นะคะ และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้นะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ